อพปรออกรถได้ไหมครับ
อปพรออกรถได้บ่ครับ อปพร ย่อมาจากอาสาสมัคร อปพร อาสาสมัครอย่างว่าลืมแล้วนะครับอปพรตามภาษาชาวบ้านที่เขาเข้าใจกันนี่แหละคืออาสาเนาะพี่น้องอาสาครับอปพรนะครับ บ่มีเงินเดือน บ่มีเงินเดือนบ่มีหนังสือรับรองเงินเดือนเป็นแค่หน่วยงานอาสาหน่วยหนึ่งนะครับที่รักษาในเขตชุมชนนั่นแบบเช่น บ้านนายกนายกกุ้งนะครับบ้านนายกกุ้งนี่มีงานนะครับกสิเอิญพี่น้องอปพรได้มอบหมาย ให้นายกกุ้งสิมอบหมายให้พี่น้องอปพรมาเป็นอาสาโบกรถโบกเรือจัดรถจัดเรือมาเฮ็ดมองพันซวยมาเฮ็ดมองนี่ซวยฉะนั้นอปพรไม่มีเงินเดือนนะครับบ่สามารถออกได้นายกกุ้งนะครับอันนี้นามสมมติเด้อนายกกุ้งก็สิจ่ายเป็นจอบๆไปบางเทื่อก็ได้เบี้ยพิเศษจากหน่วยงานปกครองนะครับก็สิได้ตังค์นะแต่มันบ่สามารถซื้อรถยนต์ได้นะครับพี่น้องบ่สามารถซื้อรถเครื่องได้ในอาชีพอปพรนะครับแต่พี่น้องอปพรเนี่ยส่วนมากครับ เล่าสิมีเหตุงานส่วนตัวบ่ว่าสิเป็นเจ้าของร้านบ่ว่าสิเป็นลูกจ้างบ่ว่าสิเป็น เกษตรกรบ่ว่าสิเป็นเศร้าไฮ่เศร้าหน้าเศร้าสวนแต่ละคนก็สิมีภูมินะครับมีภูมิพื้นฐานหรือว่ามีอาชีพภูมิหลังของเจ้าของแตกต่างกันออกไปอันนี้เสี่ยยะก็เว้าบ่ถูกบ่ต้องเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าก็พูดตามตรงเลยว่าอาชีพของแต่ละคนมันก็บ่คือกันแต่สิบอกว่าอปพรนั่นก็คือมันออกบ่ได้เด้อพี่น้องนอกจากคุณจะไปเอาอาชีพอื่นอย่างเช่นนายนายไก่นะครับเป็นอปพรให้ตำบลท่าเกษมนะครับนะให้ตำบลท่าเกษมนายไก่ได้เงินค่าอาสาตามจอบตาม ทางปกครองจ่ายให้แต่บ่มีเงินเดือนนายไก่มีธุรกิจส่วนตัวครับเปิดร้านขายของชำเวลานายไก่ซื้อรถนายไก่ก็ต้องเอาอาชีพร้านขายของชำซื้อนะครับฉะนั้นอาชีพอปพรบ่สามารถซื้อรถยนต์ได้ตอบมองพี่เนาะแต่ถ้าพี่น้องมีครับมีคอมเมนต์หรือว่ามีความรู้ตอบอิงให้เสี่ยยะเป็นเขาเรียกว่าให้เสี่ยยะเพิ่มความรู้ให้เสี่ยยะก็ได้เพราะว่าบางที่เสี่ยยะเว้าออกไปถูกต้องแน่บ่ถูกต้องแน่ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอามามื้อนี้สิแนะนำรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันเป็น Mitsubishi Triton ยกสูงนะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับไททันยกสูงแคปมาพร้อมกับตู้คริบอยอ่าเอาไปใส่งานกับคางวด หกพัน บาทอาจารย์มือกล่องยางมาทางพี่จ้ะ อ่ะยางมาทางพี่อาจารย์มือกล้อง เบาะเป็นเบาะหนังครับ มีหน้าจอให้เรียบร้อย นี่ เปิดแคปได้เร็วรถสวยรถเดิมครับพี่น้อง เบิ้งหัวน็อตครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ดูตรงนี้เม็ดอาร์ตนะครับ รถไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผมนะเม็ดอาร์ตสวยๆเรียงเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอ่าสวยงามครับผมมาพร้อมตู้เครบอยนะเพื่อพี่น้องเอาไปเรียนขายของขายผ่าขายแพร่ขนเข่าขนของช่วงนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมนะครับพี่น้องมองพี่ไม่กระซีได้แบบว่าบรรทุกของไปได้น้ำเอาไปใส่เลยบ่ต้องห่วงหนาห่วงฝน แต่ถ้าพี่น้องบ่มักครีบอย เสี่ยยะบอกเสี่ยยะได้เลยเดี๋ยวยกล่งให้นะครับผมนะเสี่ยยะเสียไปขายแหลกคาขนมหรอกวะอ่ะเป็นปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นโลสวยๆเลย ถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี อยู่บ่นอ ถ้าผู้ใดว่าถูกใจคอมเมนต์ว่าถูกใจผู้ใดบอกว่างามคอมเมนต์ว่างาม ผู้ใดสนใจก็บอกว่าคอมเมนต์ว่าสนใจเสี่ยยะอ่าเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งส่วนของห้องเครื่องเนี่ยพี่น้องจ๋าห้องเครื่องก็สวยบางเดิมครับรถรับประกันเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำสังเกตที่ร่องแก้มนะครับนี่น็อตเดิมๆระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยแกะน็อตแม้แต่ตัวเดียว โคตรสวยโคตรงามโคตรเดิมออกรถจบศูนย์บาทค่างวด หกพัน ฟรีดาวเสี่ยยะจัดให้อันถ้าเป็น เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์เลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดเอียงแน่ฝากคอมเมนต์เป็นแห้งหักแห้งใจคอมเมนต์รายงานโตมามื้อนี้เสี่ยยะบอมี่เอียงเสียให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องได้หลายครับแล้วก็สวัสดีครับ